เขาโคตรเท่อะ
อย่างเท่ จาน ไอ้เท่ฟังจานเฮ้
เอ้ย เออเออ
บัดดี เอ้ยบัดดีเฮ้ เออเอาอย่าง
เก้าหยุดทำมีมเถอะเก้าเก้าพอแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหน้าก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวหน้าหนึ่งโอเคมา
สัมภาษณ์ก่อน เออ
ครับ
สามสองหนึ่งอ่ะเพิ่งผ่านพ้นไปกับ
ไป
ครับ
โฟควีน
ครับ
คอนเสิร์ตพี่เก้าก็ไปเชียร์มาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ไปดูมาครับ ใช่ครับ สนุกมากเลยครับ
เออมีซีนประทับใจไหมคะสำหรับคุณแฟนของเรา
โอ้ย เยอะแยะเลย
เออ
โอ้ใครไม่ได้ไปดูนี่ เสียดายแทน
พลาดนะ
เออ
เสียดายแทน ใช่
ช็อตที่เขานั่งบนแก้วแก้วแชมเปญแล้วขึ้นมานี่เป็นไง
โอ้โห ตอนนั้นนะ
เออเออ
ผมไปเข้าห้องน้ำพอดี
เอา
ล้อเล่นล้อเล่นอยู่อยู่อยู่ผมต้องดูอยู่แล้วโชว์เป็นโชว์เดี่ยวของเขา
อยู่ดิ อยู่ เออ นี่
ใช่ สนุกมากครับ
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าวว้าวเลยแบบโห Summer Girl เงี้ยเนี่ยโอ้ดี่ดีแบบ
นี ชุดเออ
เท่มากครับ
ชุดล่ะชุดล่ะเห็นแล้วหึงไหมฮะ
ไม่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 ทำไมอ่ะ
ไม่ห่วงเลยเหรอ
มัน
ชุดเขาเซ็กซี่นะ
อ๋อเซ็กซี่เหรอ โอ้ปกติปกติอยู่บ้านก็แต่งอย่างนี้
เออ จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
glitter แบบนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเดินมาเดินห้องเดินห้างก็แต่งเหมือนกัน
อย่างนั้นเลย
ใช่ เป็นเรื่องปกติ ใช่ครับ
เออ
ใช่ใช่
น่าจะไม่ปกติอะตอนนี้
ครับฮะ แต่สวยสวยสวย สวยทุกคนเลย ใช่
เออ
แต่ว่า อ่า มันก็ อืม อ่าใช่
เออ <laughs> ยังไง
อ่าอืม
อ่า
ก็ต้องมาก็คงก็คงต้องอย่างนั้นใช่
เออ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกมันไม่สวยสำหรับเราแล้วเนาะ
สวยสวยทุกคนแหละทุกคนก็มีความสวยที่แตกต่างกันไป
เออ เออแต่สวยสุดคือใคร
แต่เราก็เราก็ชอบของเราแบบนี้ไง
อ่า
ใช่ไหมใช่ใช่
แต่บนเวทีนี่คือต้องให้ใครที่หนึ่งฮะ
อะไรนะฮะ
บนเวทีต้องให้ใครที่หนึ่ง
โอ้โห แน่นอน พี่โอ๊ตปราโมทย์วันนั้น เพราะว่าไม่คือเพราะว่าเขาเขา
เออ มาแทนมาแทน
มาเขาเรียกว่าอะไรมากอบกู้
มาช่วยมาช่วย เออ
สถานการณ์ไว้ได้ก็คือแบบว่าแต่ชื่นชมมากเพราะว่าพี่โอ๊ตโอ้โหซ้อมแค่วันนั้นเลยมั้งแล้ว
อ่า
เออ
ก็เล่นเลยแล้วโหเขาตลกมากฮามาก
เออแล้วถ้าเป็นเก้า
อืม
สุดยอด
Retrospect อ่ะ
ถ้าเป็นผมเหรอครับ
เออ
ไม่น่าเป็นผมอยู่แล้ว เพราะว่าไม่น่าเหมาะกับคอนเสิร์ตเขาใช่ครับ
เพราะหลายคนตอนแรกลุ้นนะว่าเออเก้าจะมาเป็น guest ให้วีหรือเปล่า
ไม่ได้สิ มันก็ไม่งั้นมันก็จะแบบ โอ้ย ไม่ได้หรอก ใช่
<laughs>
เพราะเขาเพราะเขาไม่เลือกเรา
เละเหรอ
<laughs> ผมไม่ได้แบบ เออ แต่ผมอ่ะจริง ๆอ่ะนั่งดูข้างล่างก็มีความสุขแล้วก็
อืมเออ
ดีใจกับอ่า ทั้งสี่คนด้วยนะครับทำไมทำไมเรามาสัมภาษณ์เรื่องโฟคุยเฉยเลยเนี่ย
อืม หนังสัมไปแล้วหนังสัมภาษณ์ไปแล้วเออ
อ่าโอเคโอเคก็อ่าดีใจยินดีด้วยกับอ่าศิลปินหญิงทั้งสี่ท่านเลย เพราะว่าผมว่ามันหายากนะ การที่แบบ generation เดียวกันแล้วแบบต่างคนก็ต่างมีผลงานของตัวเองเป็นเดี่ยวเงี้ยแล้วเราได้มีคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้มัน
อืมอืม
แล้วแล้วใหญ่มากจริง ๆอ่ะ
เออ
ก็ผมก็ชื่นชมแล้วก็ อยากให้ทุกคนก็ติดตามพวกเขาต่อไปอ่ะ
อืม
เออแต่
ใช่
จริง
แต่มีดราม่าเต็มทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
เหรอครับ
เออ
แบบบัตร เรื่องบัตรเหรอหรือว่า
เออเรื่องแบบว่าเข้างานช้างาน late อะไรเงี้ย
อ๋อ
เห็น
ผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ
เห็นมีคนถ่ายคลิปเก้าว่าเก้าเดินหาทางเข้าเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ มันบอกว่าแต่ของ
คนเยอะคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมันเหมือนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่าก็ผมไม่ได้เอ่อทำงานอยู่ที่นั่นผมไม่เลยไม่ไม่ไม่สามารถแจกแจงรายละเอียดได้นะครับผม
เออ เออ ไม่รู้รายละเอียดเออ
ก็ไปถามคนจัดนะฮะ
อ่า
ใช่ครับผม
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ตอบไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่เกี่ยว นะครับผม
<laughs> ออกตัวก่อนเลย
ผมไม่รู้เรื่องไงไม่รู้จะตอบยังไงใช่แต่ no comment ครับ
เออเออ เออเออ อ่า
ใช่ครับ
ก่อนจะมีคอนเสิร์ตมันมีดราม่าของ สี่สาวอะไรเงี้ยได้วีวีเขาเครียดไหม
ครับ ก็เช่นกันครับผมไม่ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แต่ที่ที่ผมจะพูดเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยใช่ครับ
ไม่รู้ เออ อ่า เออ
เราเราได้เห็นไหมพอพอแบบในทวิตมันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมีได้ผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ขนาดนั้นครับใช่ใช่เพราะว่าผมก็ไม่ผมก็เล่นทวิตเก่งซะด้วยทีนี้ก็โหสไลด์กันไปมั่ว
อืมอืม เออ เออ
ก็
เออ
ทีนี้ก็
ว้าวุ่นเลย
อ่า
วาวุ่น
อยู่ไปลบ account ตัวเองเฉยเลยอ่า
เอ
เอา
มันก็
า
อะไรอย่างนั้นใช่
เอา
เอาหมดช่องทางโปรโมทให้
ใช่
ไม่มีช่องทางอะไร
แฟนแล้วนะ
ไม่แต่ Twitter ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วแต่นี้
แล้ว เออ
อ่า
มันเรียก Twitter แล้วนี่เขาเรียก
X X
X
เออ
เออเปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้นะ
เออ
เฮ้ย
งงเหมือนกัน
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาเหมือนกัน
เออเออ
เออเปลี่ยนทำไมวะ
เออ
แม่งไอเราก็
ซึ่งเรื่องดราม่าเราก็
เออ
หาสีฟ้าก็หาไม่ค่อยเจออยู่แล้วใช่
หาไม่เจอแล้วทีนี้
เป็นสีดำ
ทีนี้ก็โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
เออ
เพราะ background หน้าจอสีดำไง
เออเออ
โอ้ทีนี้กลืนเลย
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอ
เอออันนี้เล่าให้ฟัง
ครับ
เล่าให้ฟังเฉย
ถามว่าอะไรนะพี่เมื่อกี้
เรื่องดราม่าถามถึงเรื่องดรา
ๆอันนี้คือระบายระบายหรืออะไร
ไม่เกี่ยวไม่ไม่มันไม่เกี่ยวกับผม
ม่า
อ่า
ใช่ใช่ ครับ
เออ
จริงๆเก้าเก้าเคยสงสัยไหมเวลาที่วีเขาขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรทำไมเขาถึงไม่เลือกเราไปเป็น
ครับ
guest
เออ
อ่า
สักงานเดียว
ม
จริงๆผมว่ามันอ่ามันก็คงเป็นเรื่องความเหมาะสมนะมั้ง
ี เออ
มั้งนะ
หรือเขาเข็ดจากคอนเสิร์ตก้อยนัตตี้ดรีมหรือเปล่า
เออ
อันนั้นอันนั้นมันไม่ได้เลือกไง
อันนั้นบังคับ
อ่าใช่คือก้อยนัตตี้ดรีมเขาเลือกเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเขาไง
อ๋อ
เออเออ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแต่คอนเสิร์ตเดี่ยวเขาเปิดอัลบั้มเขาก็ไม่เลือกเราให้เรามานั่ง
เอาวีไม่ได้เลือก
เก็บไว้เก็บไว้สักแบบประมาณครบรอบ
ข้างล่าง
สี่สิบปี Violet Voltier อาจจะได้ขึ้นใช่ประมาณนั้น
อ่า
โอ้
เราจะขึ้นไปทำอะไรอ่ะก้าว
เรารอถึงตอนนั้นเลยเหรอ
ขึ้นไป <laughs> ไถวีลแชร์เล่นอะไรก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไร
มีมีคุยแบบ
ขึ้น
เออ
น้อยใจไหม
ไปอะไร
เออมันน้อยใจมาก
ว่าเอ้ย เราก็เป็นนักร้องนะเว้ย
เออ
อ่า
เออ
ผมอยากวาก
เออ
ไม่ไม่ไม่ก็
ให้คุณครับ
จริงๆอ่ะคือเราเวลาเราไปดูอย่างเงี้ยเราก็เราก็มีความสุขเราก็นั่งดูข้างล่างเราก็ได้เห็นครบองค์ประกอบไง
อืมอืม อ่า
เวลาเราไปเป็น guest เนี่ยพี่รู้ใช่ไหมว่ามันแทบจะไม่ได้ออกมาดูหรอก
อ่าใช
อืม
มันก็จะได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่หลังเวที standby อะไรอย่างนั้น
่ อืมอืม
ผมก็ ได้นั่งดูมันก็ดีใช่
แค่ดูภาพรวมก็พอใจแล้วเออแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ย
เออ แบบนี้ถ้าเลโทมีคอนเสิร์ตจะเอาเขาไปเป็น guest ไหม
อืม
ก็ ไม่แน่เพราะว่าเป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นก็ต้องถามวงด้วยเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะ
อ่า เออ
อ่า
โยนโยนให้คนอื่นไปก่อน
เป็นไง
นี่เราก็เลือกได้
ไม่รู้ ก็เราก็ไม่ก็ไม่ได้เลือกได้ขนาดนั้น
เออ
เออ
ใช่
เออ
เออเออ
ใช่ใช่ครับ
ระวังคำพูดมากนะกลัวกลัวมีปัญหาตอนกลับบ้านหรือยังไง
ใช่ครับ ไม่มีไม่มีก็คืออ่าโอ้ยก็ถ้าสมมติ
เออ
เลโทมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
ฮะ
อ่าก็ ก่อนอื่นเลยให้มันมีก่อน หมายถึงว่าถ้าถ้ามีปุ๊บโอ้โหจะดีใจมากเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือไปฟังเพลงของ
เออ
Retrospect ก่อน
เอ
นี่
เยอะ
อ
เออ
ๆออกเพลงใหม่มา วนดูไปอย่างนั้นอ่ะให้ให้ยอดวิวมันทะลักเลย
เออวนๆไป เออ
แล้วก็คุณก็ นั่นแหละ
อ่า
ถึงเวลามันก็จะได้มีอ่า
มีคอนเสิร์ต
อะไรที่คุณ
เออ
อาจจะสนุกได้มากกว่าเดิม
เออ
รอนะฮะ
เออ
ครับผม
ภูมิใจไหมฮะคนรักแฟนเราเยอะขนาดนั้นหมื่นห้าพันคนเต็มไปหมด
ครับ ดีใจดีใจดีใจด้วยใช่ก็โห
อืม
เรา มันมันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมุดหมาย สำคัญเลยนะของวงการเพลงไทยอะไรเงี้ยที่แบบ
อืม เออ
ที่ศิลปินหญิงเดี่ยวแต่ละคนแบบ
อืม
คือ มีหลายสไตล์ด้วยแล้วก็เขาก็มา
เออ
มามาทำคอนเสิร์ตร่วมกันมันมันมันได้เห็นว่าแบบเออเนี่ยตอนนี้วงการเราแบบโอ้โห
เออ
คือมันแข็งแรงมากมีมีแฟนเพลงที่หลากหลายแล้วก็
เออ
เขาก็มีทางไปของเขาที่แบบ สวยงามอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นผลกำไรของคนฟังอย่างเราใช่ครับ
อืม ไม่มีแบ่งค่ายด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 จริงๆเขาแบ่ง
เขาแบ่งอ่าอ่าเขาแบ่งอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือเขารวมกันเฉยๆ
เขารวมกันเฉยๆโอเค
ใช่ครับใช่ครับพี่
ได้ค่ะกาวโอเค
ใช่ครับโอเคไม่ได้อะไรเลย
โอเค ไม่ได้อะไรเลย